ข้อวัดข้อปฏิบัติเราจะตื่นเวลาใดละตีสี่ครึ่งมารวมกันที่ศาลาจัดศาลา เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิหรือบำเพ็ญ ตีห้าครึ่ง ออกไปบิณฑบาตแล้วก็แนววงเล็บ จะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล บ่ายสี่โมงกวาดลานวัดห้าโมง สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่งปกติก่อนลานวัดนะครับเมื่อครึ่งเมื่อครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ สี่โมงครึ่งฉันน้ำปานะ รวมกัน ถ้ามีแนวเล็บถ้ามีภิกษุอยู่ร่วมกันพึงฉันน้ำปานะรวมกัน ด้วยกัน สนทนาธรรม สากฉาธรรมสากฉา คือคุยกันเรื่องธรรมะนี่แหละ จากนั้นก็แยกย้ายกันบำเพ็ญตามอัธยาศัยแค่นั้นแหละทุกวันพระ สวดมนต์ร่วมกันที่ศาลา ถ้าเผื่อพระมาเขาจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขา
ค่ะก็คือ
แต่เราเขียนเป็นกติกาไว้
มันก็เป็นมาตรฐานไว้อะค่ะเป็นมาตรฐานสำหรับสถานที่แห่งนี้
อืม อืม อืมอืมเป็นมาตรฐานไว้ แล้วแต่ว่ากำหนด กำหนดบ่ายสามกว่าลันวัดก็ได้กำหนดบ่ายสี่กว่าลันวัดก็ได้แล้วแต่ หรือตามฤดูกาลตามเหตุปัจจัย เหมือนโรงเรียนเหมือน ที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะมีข้อ ข้อกำหนดกติกาของแต่ละที่เห็นไหม ถ้าวัดเราจะไม่มีกติกาเลยมันก็ใครใครมันมันก็มันสเปะสปะ บางทีคน การลั่นวัดบางทีก็ไม่กวาดคนไม่กวาดก็มีคนกวาดก็มีแต่มันมีกติกาปุ๊บมันก็บัญญัติให้กวาดกัน พระไหนก็ขี้เกียจขี้ค้านก็ มันจะได้เห็นกันนะ เห็นไหมมันจะเห็นกัน ถ้ามีครูบาอาจารย์ท่านอยู่ ควบคุมมันก็ดี องค์ไหนขี้ค้านเพิ่นก็เพิ่นก็เทศใส่ให้เทศใส่ให้กระตุ้นเขา เนี่ยบวชมาก็ไม่ได้มีประโยชน์แล้วมันนี้ข้อวัดก็ยังไม่ได้ภาวนามันจะได้หรือ เพราะภาวนากับข้อวัดมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ข้อวัดเป็นเครื่องขัดเกลาขัดเกลากิเลสตัวหนึ่งนะ ความขี้เกียจนั่นก็คือตัวกิเลสนะความมักง่ายคือตัวกิเลสนั่นแหละ บางคนบอกโอ้ยเรื่องกวาดลานวงลานวัด สู้ภาวนาไม่ได้หรอก นี่แหละมันเสร็จเลยนะเสร็จกิเลสเลย กิเลสกินหัวแล้ว ไม่รู้เรื่องนั่นน่ะ มาฆ่ากิเลสต้องการจะฆ่ากิเลส กิเลสฆ่าไม่รู้เรื่องอีกนะ ข้อวัดข้อปฏิบัติ มันเป็นธรรมนะ ตัวนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย นะความขี้เกียจขี้ค้านนี่ ต้องเอาความขยันเข้ามา ความขยันก็กำหนดเวลาให้ถึงเวลานี้ต้องทำตรงนี้ นะบางคนอยากภาวนาจริงๆเนี่ย มันต้องสร้างกติกาจากหลังจากข้อวัดทำพร้อมเพรียงความพร้อมเพรียงในหมู่คณะแล้วมันเป็นสามัคคีซึ่งเป็นธรรมะทำในความสามัคคีใช่ไหม ความพร้อมเพรียงเพรียงในหมู่คณะ นะถือว่าเป็นธรรมแห่งเครื่องอยู่ร่วมกันนะ นะถ้าทำเครื่องอยู่ร่วมกันนี่มันไม่ได้ ไม่แต่แต่ละวัดเนี่ยที่มันมีปัญหาเพราะว่าทำเครื่องอยู่ร่วมกันมันไม่มีนะ องค์หนึ่งทำก็ทำอยู่นะองค์ไม่ทำไม่ทำนี่อยู่ไปอยู่มามันเคืองกันได้ป่ะเนี่ย มึงเราบ่เสียซอยจะเคืองมันก็เคืองอยู่ใน ไปมามีปัญหาทะเลาะกัน มันบ่ซอยงานกันนี่ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้เดียว ผู้หนึ่งมานั่งกินซื่อๆสินะ นะ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ไปเห็นครูบาอาจารย์ที่ไปอยู่ครูบาอาจารย์เพิ่น จริงๆนะปูอาสนะปูคนเดียวก็ได้ที่นั่งสิบที่ปูคนเดียวก็ได้ทำได้คนเดียวก็ได้ นะแต่ทำไมเพิ่น ไม่ให้ทำแบบนั้น เพราะว่าผู้ที่ไม่ทำนั่นก็เป็นผู้เห็นแก่ตัวเป็นผู้ไม่มีข้อวัด ผู้ทำก็มีข้อวัดอยู่ตรงนั้น แต่พอไปมาคนที่ทำเนี่ยทำไปทำมาทำอยู่นั่นทำอยู่นั่นก็ มันก็เหนื่อยล้าได้ เมื่อเหนื่อยล้าก็เกิดเคืองให้หมู่ได้ไหมหมู่ไม่ช่วยเห็นไหม กลายเป็นกิเลสทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นมาไอ้ทำก็ทำด้วยกิเลสมันไม่เป็นธรรมมัน มันจะมีปัญหา เนี่ยทำเครื่องอยู่ร่วมกันไม่มี กลายเป็นกระจัดกระจาย ความสามัคคีในหมู่คณะก็ไม่มีเกิดขึ้น แต่อยู่ครูบาอาจารย์เพิ่น ให้ลงมาพร้อมกัน ลงมาพร้อมกันปูอาสนะก็ให้ปูของใครของมันแต่ให้ปูพร้อมกัน เช็ดศาลาก็ช่วยกันคนหนึ่ง ปัดกวาดคนหนึ่งถูคนหนึ่งเช็ดคนหนึ่งทำสะอาดพระมันถ้าหลายคนนะช่วยกัน คนหนึ่งดูแลเรื่องผ้าเช็ดทงเช็ดเท้าถ้ามันหลายคนก็มีกระจายไป คนที่ฉลาดในข้อวัดเขาจะมองหาข้อวัดเป็น อีกคนไม่ฉลาดเนี่ย ทุกคนไหนไม่ทำข้อวัดเนี่ยสังเกตดูนะจะไม่เจริญในศาสนานะ ในศาสนานี่ไม่เจริญสังเกตดูพระขี้เกียจขี้ค้านเนี่ย พรรษาเยอะขึ้นไปเนี่ยยิ่งจมยิ่งจม นะพระองค์ไหนที่มาแล้วสนใจใส่ใจในข้อวัด เมื่อเสร็จจากข้อวัดแล้วก็ข้อปฏิบัติตัวเองก็จะไม่บกพร่องแล้วไป เพราะมันก็จะอ่านออก มันก็จัดสรรให้ตัวเองแล้วอ๋อเวลานี้เวลานี้มันเหลือเวลาส่วนตัวของเราเนี่ย เราแบ่งเวลานอนเท่าไหร่ แบ่งเวลาเดินจงกรมเท่าไหร่แบ่งเวลาภาวนาเท่าไหร่ เนาะส่วนกิจส่วนตัวเนี่ย เราอาบน้ำกี่กี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วก็มันก็ มันจะมีจัดสรร ธรรมะในตัวของบุคคลนั้นมันจะจัดจัดสรรขึ้นมาเอง อันนี้ก็เรียกผู้ปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติทุกอย่างเป็นธรรมหมด นะ เนี่ยแต่ถ้าไม่เข้าใจตัวนี้ปฏิบัติเหมือนกับว่าปฏิบัติธรรมแต่มันปฏิบัติกิเลส นะ มันไม่ตรงต่อเวลามันก็ไม่มีสัจธรรม มันไม่ประพฤติตาม เวลา ไม่สำเร็จตามตามนั่นอย่างเช่นตั้งกติกาทุกวันเลย เวลาเท่านี้ถึงเวลาเท่านี้เราจะเดินจงกรม ตอน เช้าเวลานี้บ่ายเวลานี้ ตอนกลางคืนเวลานี้ รุ่งสางเวลานี้ นี่วันหนึ่งจะเดินจงกรมสี่เวลาอย่างนี้นะบางคนตั้งกติกาเดินสามเวลาสองเวลาแล้วแต่ เวลาละหนึ่งชั่วโมงบ้างสองชั่วโมงบ้าง เมื่อกำหนดอย่างนี้ปุ๊บนี่ถึงเวลานี่เดิน ไม่ได้อะไรก็ตามแต่ได้ได้ความเพียรได้ขันติได้สัจจะ สติสมาธิปัญญายังไม่เกิดก็ตาม ได้ความเพียรได้ขันติสัจจะลองเดินจงกรมเนี่ย วันละสี่ชั่วโมงสี่เวลาเช้า กินข้าวเสร็จ เดินจงกรมก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อนจะทำสิ่งอื่นก่อนจะพักผ่อนก็ตามแล้วแต่ หนึ่งชั่วโมง อ่า พอภาคบ่าย อ่า ก่อนจะกวาดลานวัดหนึ่งชั่วโมงเดินจงกรมก่อน ถึงเวลากวาดลานวัดหยุดการเดินจงกรมจับไม้ตาดกวาด อืม กวาดเสร็จแล้วเดินจงกรมอีกหนึ่งชั่วโมงรวมแล้ววันนี้ภาคเที่ยงเช้าภาคกลางวันสามชั่วโมงแล้ว ใช่ไหม สามชั่วโมงแล้ว พออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยสวดมนต์เสร็จแล้วลงจากกุฏิไปเดินจงกรมอีกหนึ่งชั่วโมง สี่ทุ่มจึงนอนอย่างนี้สี่ทุ่มจึงพักผ่อนตั้งกติกาให้ตัวเอง ใช่ไหมล่ะ เป็นสี่ชั่วโมงแล้ววันนี้วันหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนจะลงมาที่นี่ตีสามตื่น ล้างหน้าสักห้านาทีเดินจงกรมตีสี่ครึ่งมารวมแล้วเดินจงกรมก่อนสายก็หนึ่งชั่วโมงรวมแล้ววันหนึ่งเดินห้าชั่วโมงลองเป็นอย่างนี้เป็นสัจจะป่ะเนี่ย เวียนอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีความเพียรต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นความเพียรต่อเนื่อง สัจจะบารมีก็เกิดวิริยะบารมีก็เกิดเดินจงกรมแรกๆนี่มันจะฝืนนะ แค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยว่าฝืนมาก ดูเหมือนมันนานนะ แต่พอทำอย่างนี้เรื่อยๆต่อเนื่อง ไม่ถึงเดือนหรอกแค่ประมาณสักห้าวันหรือหกวัน มันจะความเพียรจะต่อเนื่องนี่จะรู้สึกมันรู้สึกสนุก รู้สึกว่าสมาธิเริ่มตั้งมั่นในขณะเดินจงกรมพุทโธพุทโธ การก้าวเท้ากับ มันก็สนุก เมื่อสนุกนี่มันจะเพิ่มเวลาของมัน โอ้ เช้าชั่วโมงหนึ่งไม่เข้าท่าไว้ต้องเลื่อนไปอีก เช้ากินข้าวเสร็จสองชั่วโมงดีกว่ามันจะเลื่อน มันจะขึ้นเพิ่มของมันเอง ก็เรียกความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไปมันเป็นสัมมาประธานแบบ สัมมาประธานสี่นี่ ความเพียร นะ เพียรสิ่งที่เพียรอยู่แล้วไม่ลดไม่เลิก อันนี้ เพิ่มความเพียรเพิ่มขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปความเพียรที่ยิ่งขึ้นไป เข้าใจไหมตัวยิ่งขึ้นไปมันเริ่มเกิดนั่นแสดงว่า สติสมาธิปัญญามันเริ่มหมุน มันจะเป็นของมันเอง ท่านนี่คือนี่คือหลักการ ฝึกฝึกตัวเองต้องมีสัจจะ ต้องมี เวลามีกติกาให้ตัวเอง โลกเขาจะหาเงิน เขาก็ยังมีกติกาถึงเวลานี้ตอกบัตรปัก ถึงเวลานี้ตอกบัตรปักเราก็ตอกบัตรให้หัวใจตัวเองอ่ะเขาจะ ปักเดินจงกรมเลยวันนี้ตอกบัตรก่อนนะตอกบัตรทำงานก่อนงานงานของบ้านคือเดินจงกรมภาวนา งานของนักปฏิบัติใช่ไหมล่ะ นี่แหละเขาเรียกว่างานหางานให้ตัวเอง มันก็เป็นสัจจะเป็นวิริยะเป็นสติสมาธิปัญญามันจะเพิ่มพูนขึ้นมาเองนะจากนั้นมันจะเพิ่มขึ้นมา มันจะสนุก พอเราทำมาแล้วเนี่ย เราทำนี่เดินจงกรมเนี่ยจนกระทั่งเดินไปเดินมาไม่ไม่อยากกินข้าวเลยเพราะมันเสียเวลา มรณสติมันเริ่มเกิด โอ้พรุ่งนี้ตายขึ้นมาทำไงเสียเวลาเราเที่ยวมา ในภพในวัฏฏะสงสารเนี่ยท่อง เราเที่ยวสนุกสนาน มันมากันมากแล้วนะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มาบวชก็สนุกเที่ยวอยู่แล้ว ขนาดนั่ง นะเคย มันเคยเดินเดินเล่นสนุกมันเดินรอบโต๊ะทั้งคืนจนสว่างมันเดินได้มันเดินจงกรมนี่ไม่ถึงห้านาทีมันจะตายเหรอเวลาทำชั่วมันเดินได้นี่ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเวลานั่งนี่ก็เหมือนกันนะนั่งเล่นไพ่นั่งเล่นไฮโลมันนั่งได้ทั้งคืนนะใช่ไหม นั่นในงานศพมึงมานั่งสมาธิมึงจะตายเหรอเนี่ยด่าเจ้าของสิ่งที่มันเคยชั่วมันก็เอาตัวชั่วนั่นแหละมาตี มันทำชั่วมันทำได้นานแต่ทำความดีมันทำไม่ได้ไม่นาน แล้วก็เอาตัวเองมันฝึกมันจะ เห็น เรื่องมรณานุสติว่าตัวเองจะตายวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้มันประมาทไม่ได้บางคนนอนอยู่เฉยๆก็ตายก็มี มันคิดว่าเราจะยุยืนนะเราไม่รู้วันตายรู้แต่วันเกิด ถึงวันเกิดเมื่อไหร่ Happy birthday birthday วันตาย รู้จักไหมไม่รู้จักใช่ไหมไม่จะตายวันไหนใช่ไหม อ้าวเผื่อตายพรุ่งนี้ทำไงตายคืนนี้ทำไง แต่ทำความเพียรให้มันคุ้มพอคุ้มเสร็จแล้วไปนอนปุ๊บโอ้มันคุ้มแล้ววันนี้ ได้ทำความเพียรคุ้มแล้วถ้าตายก็คุ้มตื่นขึ้นมาเอาชีวิตยังอยู่เพียรต่อ เนี่ยเอาเวลาเดิมนี่แหละเอาอย่างเดิมนี่แหละหมุนอยู่นั่นแหละมันจะเป็นวัฏจักรเป็นวัฏจิต เนี่ยประเภทนี้แหละ นี่แหละเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ปฏิบัติกิเลสนะข้อวัดข้อปฏิบัติก็เป็นการปฏิบัตินะ เมื่อเป็นอย่างนั้นกับสติธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรมทุกอย่างมันเป็นธรรมหมดเลยไป นี่เรียกปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่านั่งหลับตาอย่างเดียวนะเป็นธรรมนะปฏิบัติธรรมไม่ใช่ นะ กติกาที่ตัวเองตั้งขึ้นมาแต่ เป็นข้อวัดข้อปฏิบัติอันนี้เป็นธรรมะทั้งนั้นเลยนั่นแหละเขาเรียกเป็นผู้ปฏิบัติธรรม อยู่อย่างเป็นผู้มีธรรม พอออกก็เหมือนกันเอาไว้ฝึกได้ นะฮอดเวลานี่กูก็เอาง่วงออกจากคอกตัว อืมวันนี้กูออกจากคอกแล้วด้วยกับเวลาของกูเจ้าไปเลย กูจะเดินจงกรมกูจะภาวนามันกันน่า ในขามันขาดไปโลดนะเขาจะบอก ขาขาดขาดหมดเลยแหละ อืมเขายางไปให้คนนั้นให้คนนี้มันยางได้ ยางก็จีบผู้สาวตอนยังน้อยยังหนุ่มมันยังจีบได้มันยางได้ถูก กามทงทำนู่นแม่นบอก เออ
แม่
อ่ามันยางจงกรมมันสิบ่ได้หรอเนี่ย แม่นบอกมันนั่ง เบิ่งเขา เขย่าไฮโลมันยังอ้อม มันขึ้นสีสอดแจ้งด้วย
อืมบ่ได้แค่บ่เฮ็ดแหล้วครับ
เออ
อันบ่เฮ็ดนี่บ่ได้อีหลี
เออนั่นแหละว่าเฮ็ดบ่ได้ที่ผู้ นี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้เลย อ่า
เฮ็ดมันก็บ่ได้
อืมเขาเฮ็ดเอา
คันบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้
อืมเพราะโยมก็เป็นได้โยมก็ภาวนาได้ โยมก็เป็นอริยะได้ เป็นอริยะเป็นมาได้ฝึกฝนได้ ในการพุทธกาลโยมทั้งนั้นเลย ที่บรรลุธรรม มีแต่โยมพระบรรลุธรรมก็มีอยู่แต่บ่หลาย อ่า ตั้งแต่ พระสารีบุตรก็จะมาบวชก็บรรลุธรรมมาก่อนได้ ในฟังเทศน์บรรลุธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแต่ก็เลยจะมาบวชเนี่ย ปัญจวัคคีย์ต่างหากเพราะท่านได้บวชได้ไปแค่ไปบวชเป็นฤาษี เป็นปัญจวัคคีย์ ในฟังเทศน์ปุ๊บบรรลุธรรมแล้วก็จังขอบวชได้ ยะสะคือกันยศยะสะกุลบุตร บรรลุเป็นอรหันต์ตั้งแต่เป็นโยมหมดเลย ในฟังเทศน์ จบปุ๊บบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ยังเสื้อผ้าให้เป็นโยมอยู่ บรรลุธรรมแล้วก็มาขอบวช โยมหลายเลย มีแต่โยม เราจะมาขอบวชที่หลังผู้ลางคนก็มีอยู่ในประเภทว่าบ่ท่านบรรลุธรรมเนี่ยมาฟังแล้วศรัทธามีศรัทธาแล้วก็น้อมมาขอบวชเราจะมาเป็นว่าหน้ายังบรรลุธรรมที่หลังก็มี แต่ส่วนใหญ่เนี่ย มีแต่เป็นโยมพระสารีบุตรอัครสาวกคนขวาบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันซะก่อนเนี่ยทั้งสองหมู่ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลา ทั้งสองบรรลุธรรมเรียบร้อยจะมาขอมาขอบวชได้เป็นพระโสดาบันแล้วเรียบร้อยไปไปหาพระพุทธเจ้า โอ้ถ้าจะไปหาพระพุทธเจ้าต้องไปหาหมู่ก่อน ไปเอิ่นหมู่มามานำสักหาร้อย เพิ่นเลยไปหาอาจารย์เพิ่น อาจารย์เก่าเพิ่น ไปแล้วผมมีผู้มีผู้มานำแค่หาร้อย เพิ่นก็เป็นพระโสดาบันเนี่ย จึงมาขอบวชกัน นะภาวนา เจ็ดมื้อบรรลุธรรมภาษาเลยบวชสิบห้ามื้อจึงบรรลุธรรม นะเป็นเป็นพระอรหันต์ได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลายคนที่บรรลุ พระมหากัสสปะ บ่ท่านได้บรรลุธรรมเด้ แต่ว่าบวช โดยบ่ทั้งบ่ท่านมีผู้ใดบวชให้เด้บวชเอง โกนหัวเองไปซื้อชุดมาบวชเองโกนหัวเองกับเมียเพิ่น แล้วก็ออกจากปราสาททิมปราสาท ทิมบ่อทองคำหกสิบบ่อน่ะ รวยจะได้เป็นผมมีบ่อทองคำในมหากัสสปะ มีเหมืองทองหกสิบเหมือง มีมียนต์ยนต์ก็คือเครื่องฉีด ฉีด พอออกไปคนใส่แลนนำกลว่าเจ้าไปไสหัวหน้าอ่าเจ้านายไปไสบอกก็เลยบอกเฮ้าจะไปบวชแล้ว ความตายไม่อยู่เบื้องหน้า พวกเธอทั้งหลายนี่ ตั้งคนนี้ขึ้นมา เป็นหัวหน้า เมืองหกสิบเมืองนี่ ให้ทาสกรรมกรอยู่นี่แบ่งกันเลยที่ดินอยู่นี่งัวควาย ให้ไว้แบ่งกัน สละทรัพย์สมบัติออกบวช พอไปออกบวชบำเพ็ญภาวนาเจ็ดมื้อนี่เจ็ดมื้อบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พระมหากัสสปะ ส่วนมากก็ เพราะนั้นเฮาเป็นโยมภาวนาได้ ภาวนาได้โยมเป็นพระโสดาบันได้ โยมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ที่กัน เมื่อบรรลุแล้วก็จังมาบวช นี่มีขี้เหล้าบรรลุธรรมก็มีเด้ ขี้เหล้าบรรลุธรรม สันติอำมาตย์มีขี้เหล้าบรรลุธรรมมีแต่สันติอำมาตย์ เป็นมหาอำมาตย์ของมหากษัตริย์ พระเจ้าประเสนประเสนที่โกศล ได้ขึ้นครองราชย์เจ็ดมือ เนื่องจากได้ความดีเด้ ขึ้นครองราชย์เป็นมหากษัตริย์เจ็ดมือ เป็นมหากษัตริย์ประเทศยังแล้วบ่ายเจ็ดมือนึงเนาะ แต่สุรากับหน้าลี่นั่นตัว <laughs> นั่งข้อสร้าง คุณ อ่า พระเจ้าประเสนที่โกศลปรารถนาเป็นพุทธภูมินี่ สัทธานะสัทธานะก็เลย ไป สละทรัพย์สมบัติเจ็ดมือให้สันติอมาตย์ครองราชย์แทนก่อน เจ็ดมือไปรักษาศีลอุโบสถเห็นไหมกษัตริย์ยังยังสละเด้ อ่าพระเจ้าสันเฮาบ่มีเวลาเด้ถ้าบ่มีผู้ใดปกครองแทนแม่นบ่ ก็เลยให้สันติอมาตย์ปกครองแทนสักห้ามือสักเจ็ดมือเฮาจะได้ ในเจ็ดมือเนี่ยข้างทรัพย์สมบัติอยากใส่หยังก็ใส่เลยว่าซั่น โอ้บ่เฮ็ดหยังแล้วเจ็ดมือนึงเนาะ สุรากับนาลีไปหาสาวนั่งสนมมาก่อน กินเหล้าเมาว่าซั่น <laughs> เมาเจ็ดมือ อืมนั่งสนมตายบัดนี้ เจ็ดมือมือที่เจ็ดนั่งสนมตาย เศร้าโศกเสียใจมาหาพระเจ้าพระเจ้าเทศ ทั้งที่เมาอยู่เนี่ย เป็นพระอรหันต์นะ เอาแค่นี้แหละ ฝนตกบ่อย บ่ค่อยได้ยินละ